มูลนิธิ ในพระบรมราชูปถัมภ์ 3 มูลนิธิเพื่อสืบสานรักษาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรธิดา ทรงมีพระดำรัสเกี่ยวกับการจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิอย่างเป็นทางการ 3 มูลนิธิประกอบด้วยมูลนิธิภูบดินทร์ ในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และก็มูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยจัดตั้งขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นการพัฒนาต่อยอดจากโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุทยานแห่งชาติ หมู่บ้านสารวะและหมู่บ้านโลโวจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อสืบสานพระราชปณิธานการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของราษฎร โดยพื้นที่บริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติ เป็นชุมชนอยู่ติดชายแดนมีความสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ เป็นพื้นที่แหล่งมรดกโลกของประเทศไทยที่สมควรได้รับการพัฒนาและอนุรักษ์อย่างยั่งยืน เพื่อให้คนอยู่กับป่าอย่างสมดุล และรักษาต้นน้ำเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ผ่านการดำเนินงานและเน้นการพัฒนาในหลายๆด้านเช่นด้านเศรษฐกิจเน้นเพิ่มรายได้ลดหนี้สิน ด้านการส่งเสริมหรืออนุรักษ์ผ้าทอกะเหรี่ยง นะครับเน้นพัฒนาและยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ และด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชนจะคัดเลือกและฝึกอบรมผู้นำเยาวชนเพื่อเป็นวิศวกรสังคมในการพัฒนาท้องถิ่น มูลนิธิพัชร สุธาคชานุรักษ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เกิดขึ้นจากน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เมื่อทรงรับทราบถึงปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้าง ในพื้นที่5จังหวัดภาคตะวันออกที่จังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและสระแก้ว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาและทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ ดำเนินงานตามแผนแม่บท สร้างความสมดุลระหว่างคนและช้างป่า แบ่งพื้นที่การดำเนินงานเป็น3พื้นที่ได้แก่พื้นที่ป่าอนุรักษ์พัฒนาแหล่งอาหารช้างป่า ด้วยการนำโป่ง แล้วก็ปลูกพืชอาหารช้างป่าจัดทำแหล่งน้ำปรับปรุงแหล่งน้ำเดิม พื้นที่แนวกันชนจุดพักช้าง เพื่อตรึงช้างให้ห่างจากชุมชนและกำหนดเส้นทางการพาช้างกลับคืนสู่ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน ด้วยการปลูกพืชสมุนไพรเพื่อเป็นแนวกั้นช้างตามธรรมชาติรวมทั้งจัดทำระบบติดตามเฝ้าระวังช้างป่า และก็พื้นที่ชุมชนให้ชาวบ้านเข้าใจพฤติกรรมของช้างแนะนำให้ปลูกพืชที่ช้างไม่ชอบเช่นพืชสมุนไพรส่งเสริมอาชีพพัฒนากลุ่มอาชีพขยายผลการเรียนรู้เกี่ยวกับช้างสำหรับเยาวชนไปสู่โรงเรียนในพื้นที่ มูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จากพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเห็นว่าสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนไม่เว้นแม้แต่ผู้ต้องขัง ซึ่งก็คือประชาชนเช่นเดียวกันและทรงเห็นว่าการจะเข้าถึงบริการทางการแพทย์ การได้รับความรู้ในการดูแลสุขภาพของผู้ต้องขัง เป็นสิทธิของผู้ต้องขังที่ควรได้รับเท่าเทียม กับบุคคลภายนอกตามหลักมนุษยธรรม จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ได้เริ่มโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ขึ้น เพื่อเติมเต็มสิทธิของผู้ต้องขังให้ได้รับการบริการทางสุขภาพเช่นประชาชนทั่วไป ส่งเสริมการมีสุขภาพกายสุขภาพใจ ทัศนคติที่ดีและพัฒนาการเรียนรู้ของผู้ต้องขังเพื่อเป็นการคืนคนดีสู่สังคม